สวัสดีค่ะ ทุกคนทุกท่านยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องความสุขทาโร่โดยแม่หมอความสุขหัวโตโตแม่หมอที่มีพลังงานออร่าพลังงานบวกบวกบวก ให้กับทุกคนทุกช่วงเวลานะคะค่ำคืนนี้นะคะ วันพฤหัสบางคนยังขับรถอยู่บนถนนหนทางอยู่ใช่ไหมคะบางคนก็ถึงบ้านแล้วกำลังทานข้าวอยู่กันใช่ไหมนะคะ เราก็นะคะมาทำแรนดอมก็ฟังเราไปด้วยก็ได้นะคะ ในร้ายมีดีในดีมีร้ายขอให้ทุกคนมีความสุขในทุกๆวันนะคะ ให้บอกตัวเองว่าพรุ่งนี้ต้องดีกว่าวันนี้อย่างนี้นะคะ ทุกคนค่ะ ขอบคุณทุกคนนะคะที่ติดตามใหม่และติดตามเก่านะคะ ทุกคนขอบคุณทุกคนที่กดไลค์กดแชร์นะคะ กดคอมเมนต์แล้วก็ไม่ข้ามโฆษณานะคะ ถือว่าเป็นค่าครูแม่หมอเนาะแล้วก็นะคะ คนที่ให้ Super Thanks ขอบคุณมากๆค่ะ ขอบุญ อานิสงส์นี้ขอให้ทุกคนได้รับกลับไปเยอะๆเลยนะคะ วันนี้เรามาด้วยนะคะไพ่2กองกองใหญ่แบบนี้เลยนะคะ ความต่างนะคะ เราดูที่สีไพ่เราอาจจะชอบ อันนี้ไม่ใช่เป็นกองไม่ใช่พิกเรสนะคะ เราจะทำแรนดอมนี้แหละค่ะ เราจะเรียกว่าความต่างที่ลงตัวนะคะ ถึงเราจะต่างกันคนละสีมาคนละสี แต่ก็มีจิตใจเป็นอันเดียวกันนะคะ ไพ่แรนดอมค่ำคืนนี้ อยากจะบอกทุกคนว่าอะไรคะ อยากส่งมอบพลังบวกและกำลังใจให้กับทุกคนในเรื่องอะไรนะคะ ขออนุญาตครูบาอาจารย์ทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะในแรนดอม ของแม่หมอความสุขทาโร่นี้นะคะ หรือว่าแม่หมอหัวโตโตนั่นเองนะคะ ทุกคนมาดูค่ะ ขออนุญาตนะคะ ขออนุญาตนะคะ ใช้ไพ่นะคะ กองนะคะ น้องนี้ก่อนนะคะ ขออนุญาตดูตัวตนทุกคนก่อนนะคะ เราก็ไม่รู้หรอกค่ะว่าไพ่จะออกมายังไง แต่ที่ผ่านมาไพ่ออกดีนะคะ เพราะว่ามันช่วงเปลี่ยนแปลงไงคะ เพราะว่าดาวพุธ เขาเดินเสิร์ชเขาเดินเร็ว ดาวพุธเป็นเกษตราธิบดีของหลายๆคน แล้วช่วงนี้ทุกคนจะคิดว่าแบบ เฮ้ย ทำไมแบบ ชีวิตเริ่มดีขึ้น เริ่มมองเห็นหนทางอะไรหลายๆ คนจะเริ่มเห็นหนทางแล้วนะคะ ทุกคนนะคะ เรามาดูกันก่อนเลยค่ะนะคะ ขอดูตัวตนของทุกคนก่อนนะนะคะ ว้าวนะคะ บางคน กำลังผิดหวังเสียใจ บางคนไม่ได้ดั่งใจความรักเพิ่งอกหักมา เดินออกมาจากจุดที่มันไม่มีความสุข บางคนได้เดินออกไปหาความรู้นะคะ ที่ตัวเองมีความสุข บางคนยังไม่เดินนะคะ ยังอยู่ที่เดิม บางคนยังวิตกกังวลนะคะ เศร้าสร้อยอยู่ จงทำตัวให้ alert มีความสุขในทุกๆวันนะคะ แล้วทุกๆวันนะคะ จักรวาลหรือโลกจะเหวี่ยงความสุขมาให้คุณเอง เมื่อไหร่ที่มีความสุข เมื่อไหร่คุณรักตัวเองเป็นนะคะ แล้วโลกจะรักคุณเองนะคะ เหมือนเราอะค่ะนะคะ เหมือนคุณไล่จับแมวอะนะคะ คุณไล่กับจับแมว แมววิ่งหนีคุณไหมคะ แต่ถ้าคุณไม่ไล่จับแมวอะนะคะ คุณอยู่นิ่งๆ เดี๋ยวสักพักมันก็เดินมาหาคุณเองใช่ไหมคะ นะคะ The Hangman บางคนนะคะ รู้สึกเสียใจเศร้าสร้อยจริงๆด้วย บางคนผิดหวังอะไรมาก็ไม่รู้นะคะ รอบางสิ่งอย่างแบบ รอคอยแบบ ไม่มีความสุขอะไรอย่างเงี้ยค่ะ บางคนนะคะ บางท่านนะ รอคอยอะไรบางสิ่งบางอย่างแบบไม่มีความสุขเลยนะคะ ตัวตนของคุณเวลานี้นะคะ รู้สึกผิดหวังเสียใจนะคะ การเงิน นะคะ 4เหรียญช่วงเวลานี้นะคะ คุณรู้สึกว่าคุณจะต้องบริหารจัดการด้านการเงินของคุณแล้วแหละนะคะ เพราะว่าคุณคิดว่านะคะ คุณไม่ได้หวังน้ำบ่อหน้านะคะ คนที่เข้ามาดูแรนดอมนี้นะคะ คุณไม่ได้หวังน้ำบ่อหน้านะ คุณรู้จักบริหารจัดการด้านการเงินเป็นนะคะ รู้จักว่าต้องใช้จ่ายยังไงนะคะ แล้วคุณก็นะคะมีความ บางคนนะมีความเป็นวิตกกังวลนะคะ บางท่านนะคะมีความเป็นวิตกกังวลว่าการเงินเนี่ยที่มีอยู่เนี่ยจะบริหารจัดการยังไงให้ถึงสิ้นเดือนนะคะ บางคนฮีลใจคนอื่นนะคะกำลังศึกษาหาความรู้เกี่ยวกับด้านการเงินอยู่ก็ได้นะคะ บางท่านนะคะ บางท่านกำลังศึกษาหาความรู้เกี่ยวกับด้านการเงิน นะคะ บางคนนะคะกำลังศึกษานะคะ บางคน กำลังจะมีคุณต้องการใครสักคนที่มาเป็นคู่คิดคู่ใจให้กับคุณก็ได้นะคะ ผู้ชายที่โสดนะคะ จะมีแบบคุณอยากมีคนคู่ใจเข้ามาเคียงข้างคุณอะไรอย่างเงี้ย แต่คุณก็ไม่กล้าเพราะว่าคุณยังไม่พร้อม The Sun โอ้ยไม่ใช่ The Sun The Sun The Sun คุณอยากมีชีวิต แสงสว่างกำลังจะเจิดฉายกับคุณแล้วนะจ๊ะ The Sun ชีวิตที่มีความสุขอีกครั้ง สิ่งที่คุณรอคอยคุณปรารถนานะคะไพ่อยากบอกอะไรกับคุณในค่ำคืนนี้ คุณจะได้รับอะไร สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกคน บางคนไปขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาใช่ไหมเนี่ย บางคนไปขอฤกษ์งามยามดีเรื่องแต่งงานหรือเปล่าคะ เพราะมันเกิดคู่รัก บางคนไปขอฤกษ์งามยามดีกับนะคะ กับวัดกับศาสดาที่คุณนับถือหรือเปล่าคะ บางท่านไปมูเตลูมาใช่ไหม ว่าให้เจอแสงสว่างใช่ไหมคะ คุณเพิ่งไปมูเตลูมาแน่เลยอ่ะ บางคนนะคะ บางคนก็ไปขอนะคะ ไปขอฤกษ์งามยามดี เรื่องคู่ เรื่องการแต่งงานนะคะ บางคนไปขอโชคลาภนะเนี่ย โอ้ my god แล้วจะได้ไหมนะคะ คุณ ขึ้นราชินีถือดาบนะคะ คุณต้องนะคะ คุณเป็นคนเก่งเป็นคนดี แต่ว่าบางทีคำพูดของคุณมันอาจจะไม่ถูกใจใครบางคนนะคะ คุณเป็นคนเก่งด้านการงานอะไรต่างๆน่ะ เก่งหมดเลย แต่คำพูดบางที อาจจะไปทำให้บางคนเขารู้สึกเสียใจก็ได้นะคะ ราชาถือ ถ้วยนะคะ จะมีสิ่งดีๆเข้ามาหาคุณ ถ้าเป็นราชินีขึ้นราชินีนะคะ ให้ระวังคำพูดนิดนึงนะคะ ถ้าเป็นราชินีถือดาบนะคะ เพราะว่าการที่คุณได้เป็นเจ้าคนนายคนหรือว่าได้เป็นผู้บริหารเนี่ย มันจะมีทำให้คุณมีอีโก้ พอมีอีโก้คำพูดของคุณน่ะ จะเป็นนายของคุณ อย่าให้คำพูดเป็นนายเพื่อไปเสียดแทงคำพูด เพื่อไปแบบ ไปทำร้ายจิตใจใครนะคะ แล้วก็ราชาถือนะคะ ถือถ้วย คุณจะมีรักดีๆที่เข้ามาค่ะ คนที่เข้มแข็ง บางคนเป็นผู้หญิงที่เข้มแข็ง บางคนนะคะ เป็นผู้หญิงที่อ่อนไหว มีเขาเรียกว่า มีสองร่างในร่างเดียวกันนะคะ จะมีคนรักเข้ามาหาคุณนะคะ ถ้าเป็นคุณผู้ชายนะคะ คุณก็จะได้นะคะ ได้ใกล้ชิดเพื่อนร่วมงานที่แบบว่าเป็นคนที่ฐานะดีกว่าคุณ แต่ถ้าเป็นผู้ชายนะคะ ผู้ชายคุณจะนะคะ มีเกณฑ์ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งด้วยวาจาของคุณ ช่วงนี้ดาวพุธนะคะ เป็นดาวเกษตราธิบดีนะคะ เป็นวาจาค่ะนะคะ ผู้หญิงให้พูดจาอ่อนหวานนะคะ ผู้ชายเหมือนกันใช้วาจาคำพูดอ่อนหวาน ใช้คำพูดจะดึงดูดทรัพย์มาหาคุณค่ะ ไม่ว่าจะคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงนะคะ เพราะดาวพุธเป็นดาวนะคะ แห่งการเจรจาแห่งการสื่อสาร แห่งณเมตตามหานิยมอะค่ะทุกคน เป็นดาวแห่ง นะคะ การงานมาพร้อมกับการเงินนะคะ บางคนได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งได้เลื่อนเงินเดือนนะคะ ได้เลื่อนระดับปรับเงินเดือนให้สูงขึ้นสูงขึ้น เราบอกแล้วว่ามันจะเริ่มดีขึ้นเห็นไหม บางคนไปมูเตลู ให้ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ ใครที่สอบกับหวังสอบจะสอบได้นะคะ หวังสอบเข้าราชการอะไรอย่างเงี้ยนะคะ การงานนะคะ จริงๆด้วย ใครที่กำลังเริ่มงานใหม่ๆนะคะ คุณไปมูเตลูมาแน่นอนนะคะ บางคนไปมูเตลูให้ได้นะคะ ทรัพย์สินเดอะนะคะ ทรัพย์สินชิ้นใหญ่นะคะ คุณจะได้ทรัพย์สินชิ้นใหญ่นะคะ ทุกคน บางคนไปมูความรักให้เจอรักแท้ ให้เจอผู้ชายหล่อรวยแถมเจ้าชู้ หล่อและรวยมาก แต่เจ้าชู้นะคะ บางคนกำลังจะแต่งงานแน่เลยนะคะ บางคนจะแต่งงานโอกาสใหม่ๆกำลังจะมาหาคุณแล้วนะคะ ขอดูไพ่ด้านหลังนิดนึง The Moon นะคะ ความคิดมากคิดเยอะของคุณนะคะ ความคิดมากความเป็นกังวลแล้วก็นะคะ เงินก้อนโตทรัพย์ก้อนโตที่คุณหวังว่าคุณจะได้ทรัพย์ก้อนโตในเร็วๆนี้ไหมนะอะไรเงี้ยคุณหวังนะคะ The Moon ความคิดมากเพราะว่าคุณมีทรัพย์ที่คุณหวังไว้แหละว่าคุณจะต้องได้ทรัพย์นี้ทรัพย์ก้อนใหญ่เป็นก้อนใหญ่มหึมาเลยนะคะ แล้วก็ The Star ค่ะ แล้วก็ Judgment ไพ่ดีทั้งนั้นเลย แล้วก็งานนะคะ งานของคุณเป็นงานที่นะคะ เป็นงานที่โอ้โหไพ่ด้านหลังดีหมดเลยทุกคนนี่คือสิ่งที่คุณปรารถนาสิ่งที่คุณร้องของานใหม่ๆชีวิตใหม่ๆตำแหน่งใหม่กำลังจะมา คุณมีความเป็นกังวลมากเลยว่าจะได้ไหมนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นี่คือความกังวลของคุณ คุณอยากได้ทรัพย์ก้อนโตนี้เพื่อที่จะมีชีวิตใหม่ๆเกิดขึ้น คุณไปมูเตลูแน่ คุณทำอย่างไรคุณจะได้อย่างนั้นค่ะ ถ้าบุญบารมีคุณถึงคุณได้แน่นอน งานของคุณเราบอกเลย นิ่งแล้ว แล้วก็จะมีงานสองเข้ามาเรื่อยๆ ตอนนี้คุณกำลังงานแรกของคุณนิ่งแล้ว คุณกำลังบางคนกำลังมองหางานที่สองอยู่ บางคนกำลังหาผลิตภัณฑ์ที่สองที่มาเสริมให้ครอบครัวตัวเองมีความสุข คนที่มีครอบครัวนะคะ ไปมูเตลูมานะคะ แต่บางท่านก็มีความเป็นกังวลอยู่นะคะทุกคน มันคือดีเลย The Sun ชีวิตใหม่เกิดแล้วนะคะทุกคน The Moon นะคะ คุณหวังว่า Judgment ชีวิตใหม่นี่คุณไปขอมา สิ่งที่คุณร้องขอ สิ่งที่คุณปรารถนานะคะ คุณไปร้องขอต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ให้มีชีวิตที่ดีที่สวยงาม คุณจะได้ก่อตั้งสร้างตัวชีวิตใหม่ๆนะคะ ขอให้คุณได้รับทรัพย์ก้อนโต คุณไปขอแบบนี้ ขอให้มีความสุขได้เงินก้อนโต บางคนไปขอเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง แน่นอนคุณจะได้เลื่อนตำแหน่ง เพราะไพ่ใบสุดท้ายของ คือรางวัล รางวัลของผู้ที่มีความสุข รางวัลคือชัยชนะของคุณ นี่เลยค่ะ เป็นแบบนี้เลยค่ะทุกคนนะคะ คุณจะได้รางวัลสิ่งที่คุณไปขอรางวัลจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ สิ่งที่คุณปรารถนาแน่นอนนะคะ ขอให้ไพ่น้องแดงนี้มาช่วยตอบคำถามอีกนะคะ เราขอนะคะ เราขอถามนะคะจากน้องแดงนะคะ น้องแดงนะคะ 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 สีแดงเป็นสีแห่งความนำโชคนะคะ เทวดาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคนที่เข้ามานะคะ รางวัลนี้เป็นอะไรคะ The Tower นะคะ สิ่งต่างๆมันได้จบลงแล้ว สิ่งที่คุณทนทุกข์ทรมาน บางท่านนะคะเพิ่งจบไปหยกๆเพิ่งลาออกจากงาน บางท่านนะคะ The Tower จบมานานแล้วค่ะนะคะบางท่านนะคะจบมานานแล้ว The Tower นะคะคือการจบสิ้นจากบางสิ่งบางอย่างจบแบบรวดเร็วด้วยนะคะ การจบนะคะจามจบจากอะไรบางอย่างเพื่อเริ่มงานใหม่ เพื่อมีอะไรใหม่ๆเข้ามา The Wheel of Fortune ทุกคน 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 คุณจะมีโชคลาภ คุณจะได้ดั่งใจหมาย The Wheel of Fortune ออกเลยทุกคน ทุกคน คุณอยากได้บ้าน คุณอยากได้รถ คุณอยากออกจากวิบากกรรมความเศร้าหมองนี้ ทนทุกข์ทรมานนี่คือตัวตนของคุณ คุณอยากได้สิ่งที่คุณปรารถนา คุณไปร้องขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ คุณไปมูเตลู คุณจะได้นะคะ The Wheel of Fortune จ้า ชีวิตอิสระ คุณจะมีความสุขอีกครั้งแน่นอน เพราะว่า The Fool The Fool คือความเป็นอิสระ ความจงทำตัวให้เหมือน แมวนะคะ แมวเขาจะมี9ชีวิตนะคะ เขาเวลาแบบว่าเขาจะไม่สนใจใครนะคะ แมวเนี่ยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาบอกนะว่าแมวนี่แบบว่าเป็นอะไร9ชีวิตคุณดูดิ เขาเจ็บบางทีเขาแบบว่า เวลาเราแบบเรียกเขาเขาจะไม่มานะ เขาจะเหมือนรู้อะ เหมือนแบบเหมือนสุนัขเหมือนลิงเงี้ยทุกคนนะคะ คุณจะได้ใช้ชีวิตอิสระแน่นอนนะคะ เฉลิมฉลองสิจ๊ะ โอ้ยชีวิตนี้ เมื่อมันจบลงแล้วโอกาสใหม่ๆเข้ามา เมื่อมันจบลงแล้วโอกาสใหม่ๆโชคชะตาพลิกผันจากร้ายกลายเป็นดี โชคชะตาที่พลิกผันจากร้ายกลายเป็นดี นี่คือพลิกเลยนะทุกคน โชคชะตาคุณพลิกเลย นี่แหละคือเดือนแห่งการพลิกชะตาชีวิตของคุณ อยากทำอะไรทำลงมือทำต้องลงมือทำ อย่างงอมืองอเท้าอย่าอะไรทั้งนั้น เข้าใจไหมคะ ต้องลงมือทำด้วย ไม่ใช่แต่มโนนะคะ อย่าเป็นคนที่แบมือ ต้องเป็นคนที่กำมือ กำมือคืออะไรคะ แบมือคือขอ กำมือคือสู้ชัยชนะ นี่แบบนี้ค่ะ จงเป็นคนที่กำมือ อย่าเป็นคนที่แบมือ แบมือคือขอ รอ รอเท่านั้น แต่ถ้ากำมือคือสู้ สู้โว้ย เห็นเวลาเขายกน้ำหนักไหมคะ สู้โว้ย สู้โว้ย มีใครแบบสู้โว้ย สู้โว้ยแบบนี้ไหมคะ ไม่มีค่ะ สู้โว้ย สู้โว้ยแบบเนี้ย เห็นไหมคะ นะคะ จงเป็นนะคะ คนที่กำมือ อย่าเป็นคนที่แบมือ เข้าใจไหมคะทุกคน แล้วสิ่งนั้นจะมาหาคุณโชคชะตาของคุณได้เปลี่ยนไปแล้ว มันจะเปลี่ยนไปทีละสเต็ปนะคะ ตามแม่หมอมาเรื่อยๆนะคะ เพราะว่าชีวิตมันเริ่มเปลี่ยนคุณดู ถ้าใครยังไม่ตามแม่หมอนะคะ ไปเริ่มดูที่ EP 119 นะคะ 119 มันจะเริ่มดี เริ่มดี เริ่มดี เดือนมิถุนาเนี่ย ดวงทุกคนเลยจะเปลี่ยนมากๆเลยทุกคน นี่ไง โอ้ยขนลุกทุกคน ทุกคน บางคนได้เลื่อนตำแหน่งใหม่จริงๆด้วย บางคนได้มีกิจการเข้ามาใหม่ กิจการคือกิจการงานใหม่ที่เข้ามา อาจจะเป็นงานที่สองของคุณก็ได้ บางคนเกิดรักใหม่เตรียมตัวเฉลิมฉลอง จะมีงานสังสรรค์รื่นเริงแน่นอน จะได้ขึ้นบ้านใหม่ จะได้รถคันใหม่ จะได้งานใหม่ จะได้เลื่อนตำแหน่งใหม่ จะมีธุรกิจใหม่เข้ามาหาคุณ เพราะว่า The Wheel of Fortune กับ The Sun ย้ำเตือนนะคะ The Wheel of Fortune เลยจ้าทุกคนไม่ต้องเป็นกังวลแล้วนะ ทำใจฮิวใจ ต้องเป็นคนที่กำมือ อย่าเป็นคนที่แบมือ เข้าใจไหมคะ นะคะ มันจบลงแล้วจริงๆ The Tower จบลงแล้วค่ะ 10 ดาบคือการจบสิ้นจากบางสิ่งบางอย่างเพื่อไปรับโอกาสใหม่ๆนั่นสิจ้าที่รักทั้งหลาย จงเชื่อมั่นในตัวเอง จงเห็นคุณค่าในตัวเอง ถ้าเราไม่เห็นคุณค่าในตัวเองแล้วใครเล่าจะเห็นคุณค่าในตัวคุณนะคะ บางคนนะคะยังเศร้าหมองยังแบบว่า มันจะไม่ได้อย่างใจคุณอยากจะได้แบบสมมุติคุณอยากได้รถซุปเปอร์คาร์แต่คุณมีกำลังซื้อแค่อีโก้คาร์ ซุปเปอร์คาร์กับอีโก้คาร์เวลาวิ่งบนถนนมันถึงจุดฝั่งฝันเท่ากันไหมคะ ยังไงคุณก็ติดไฟแดงเท่ากัน ไม่ต้องเอาเราไปเปรียบเทียบกับคนอื่น ให้เปรียบเทียบรักตัวเองในทุกๆวันก็พอ คุณจะเอารถซูเปอร์คาร์ไปเปรียบเทียบกับอีโก้คาร์ เปรียบได้เลย พอถึงเวลาติดไฟแดงอ่ะ ก็ติดเหมือนเรา ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นนะคะ สิ่งที่หวังไม่เป็นไร ไม่ได้วันนี้ วันหน้าเราก็ได้ มันคือโอกาสของเรา ทุกๆอย่าง มันคือโอกาสของเรา ทุกคน เฮ้ย ทุกคน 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 โอ้แม่เจ้า หัวใจจะวาย ทุกคน ทุกคนอย่าว่าแม่หมอนะคะ แม่หมอตื่นเต้นจริงๆนะ ทุกคน นี่คือแม่หมอที่แบบว่า เราไม่รู้นะว่าใครอ่านไพ่ยังไง แต่เราเป็นคนที่จริงใจให้กับทุกไพ่ เราจะส่งแบบว่า ขอให้ไพ่ ถ้าใครเป็นเจ้าของแรนดอมเนี้ย ก็ขอให้เทวดาเขามาช่วยเปิด พ่อแม่เขาหรือบรรพบุรุษของเขาอะมาช่วยเปิด เราจะนึกถึงแบบนี้ทุกครั้งเลยนะคะ ทุกคน แสงสว่างมาแล้ว ทุกคนมันปาฏิหาริย์มากอะ ทุกคนว่าไหม ทุกคนเห็นแล้วใช่ไหมว่า ทุกคนเห็นใช่ไหมว่าเกิดอะไรขึ้น เราคงไม่ต้องบอกนะ เราคงไม่ทุกคนมองเห็นไพ่ใช่ไหมคะว่าอะไร นี่คือความสำเร็จ ความสมบูรณ์ ความทุกสิ่งทุกอย่าง แล้วราชินีถือดาบ The Queen ถือดาบก็มา คุณเป็นคนเก่ง คุณเป็นคนมีความสามารถนะคะ คุณเป็นคนแบบ กล้าทุกอย่างไม่มีใครเหนือกว่าคุณแล้ว คุณมีทั้งราชินีถือดาบ ทั้งราชาถือดาบ แล้วก็เป็นราชาถือนะคะ ถือถ้วยด้วยนะคะ กิจการใหม่ๆ สิ่งใหม่ๆกำลังจะเริ่มต้นชัยชนะ ความสำเร็จในด้านการงานของคุณ 6 ไม้เท้า แค่มี The Sun 2 ดวงก็ oh my god แล้วทุกคน oh my god แล้วมันจะคือชีวิตใหม่ สิ่งใหม่ๆกำลังจะเริ่มต้นของคุณ แน่นอนงานคุณจะมีเข้ามานะคะ คุณเตรียมตัวรับงานรับออเดอร์ปัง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 เตรียมตัวขยายงานได้เลยจ้า10 ไม้เท้า เตรียมตัวได้เลยนะจ๊ะที่รักจ๋างานจะเข้ามารัวๆเลย เตรียมตัวรับทรัพย์ก้อนโตเลยนะคะ ขอให้ทุกคนได้รับทรัพย์ก้อนโตนะคะ ความสุข เห็นไหม ความสุขคุณจะมีลูกน้องบริวารดีนับจากนี้ คุณจะเป็นแต่คุณระวังถ้าเป็นผู้ชายที่มีครอบครัวแล้วนะคะ ความเจ้าชู้จะมาเยือนนะ เมื่อรวยแล้วแบบบางคนแบบ เงินนะ มันไม่เข้าใครออกใครหรอกเพื่อมีเงินนะความเจ้าชู้ทุกคนมันก็มีหมดแล้วแหละค่ะนะคะ บางคนนะคะยังไม่กล้าตัดสินใจยังลังเลเพราะที่ผ่านมาคุณเจออุปสรรคมากมาย แต่คุณไม่ต้องกลัว นะคะ ขอความลังเลหน่อยค่ะ จะหายไหมคะ ทุกคน คุณลังเลคุณไม่เชื่อใจในสิ่งที่คุณขอตอนนี้ไม่ต้องลังเลแล้วค่ะ Judgment ออกมาย้ำเตือนทุกคนไพ่ดีมาก Judgment คุณขออะไรคุณจะได้อย่างนั้น บุญที่คุณสร้างกรรมที่คุณก่อ คุณสร้างกรรมเยอะ คุณก็ต้องรอหน่อย แต่คุณสร้างบุญบารมีเยอะ คุณยิ้มให้ตัวเองทุกวัน ยิ่งคุณมีความยิ้มในรอยยิ้มของตัวเองเงี้ย คุณยิ่งจะได้รับนะจ๊ะที่รัก ทุกคนอย่าว่าแม่หมอนะ แม่หมอหัวใจจะวาย แม่หมอหัวใจจะวาย นี่ไม่ใช่ไพ่เล่นๆนะคะทุกคน นี่คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ แต่คุณเชื่อไหมคะว่า ยิ่งเวลาเรามีความสุขอะเทวดาเป็นร้อยองค์ยิ่งจะเข้ามาหาเราอะทุกคน ยิ่งคุณมีความสุข ยิ่งมีแม่หมอมีความสุขนะ ยิ่งแม่หมอพลังถ่ายทอด เห็นไหมคะ ไพ่แต่ละไพ่ออกมาซ้ำๆๆย้ำเตือนว่า นี่คือตัวตนของคุณที่แท้จริง แล้วไพ่ด้านหลังคืออะไรคะ Temperance Temperance คุณเป็นคนเก่ง คุณเป็นคนมีความสามารถนะคะ Temperance คือการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายนะคะ ทุกคนเราขอบอกไพ่เสียก่อนนะ ไพ่เสียคืออะไร แทบจะไม่เสีย ไม่มีไพ่เสียเลยนะคะ เพราะมันคือการจบสิ้น ไพ่เสียเราจะบอกเลยว่าไพ่เสียคืออะไรนะคะ คือความลังเลในตัวคุณนะคะ ไพ่และก็ความนะคะ ความไม่ได้ดั่งใจ ความไม่ได้ของดั่งใจของคุณนะคะ Hangman การรอนะคะ การแบบตัดขาดจากอะไรบางสิ่งบางอย่าง เพื่อให้ได้สิ่งใหม่ Tower มันจบแล้ว นี่คือไม่ใช่ไพ่เสียนะ The Tower คือการพังทลาย การเลิกกิจการหรือบางสิ่งบางอย่าง และไพ่10ดาบออกมาย้ำเตือนว่ามันได้จบลงแล้วค่ะ จบสิ้นเพื่อให้คุณได้ก่อร่างสร้างตัวใหม่นะคะ ก่อร่างสร้างตัวใหม่แน่นอนนะคะ ความเป็น The Moon ความเป็นกังวล ความวิตกกังวลนะคะ ความคิดมากคิดเยอะของคุณนั่นเองนะคะ ไม่ถือว่าไพ่ร้าย เพราะขึ้น The Tower 10ดาบ Tower The 10ดาบนี่มาส่วนคือว่าทุกอย่างมันได้จบลงแล้วเตรียมตัวรับสิ่งใหม่ๆ เข้ามาในชีวิตได้เลยจ้า ทุกคนเต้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 น Judgment นี่คืออะไร Judgment สิ่งที่คุณปรารถนาสิ่งที่คุณร้องขอบางคนไปขอต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ บางคนไปขอต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ Judgment ออกมาคู่กัน แล้วทุกคนจะว่าปาฏิหาริย์ไหมคะ The Sun ออกมาคู่กันอะ เนี่ย The Sun ออกมาคู่กันแบบเนี้ยทุกคน แล้ว The Sun ออกมาคู่กันไม่เท่าไหร่นะทุกคน เตรียมตัวเฉลิมฉลองใครอยากเจอรักแท้คุณได้เจอรักแท้แน่นอน คุณมีหุ้นส่วนที่ดี รักแท้หรือหุ้นส่วนหรือตำแหน่งใหม่ แล้ว ปาฏิหาริย์สองคือไม่รู้ว่าใครแบบเราไม่ได้จับมั่วๆนะทุกคน คุณดู เงินก้อนโตที่คุณจะได้รับดวงชะตาของคุณเปลี่ยนแล้ว The Wheel of Fortune เงินก้อนโตที่คุณจะได้รับ คุณเห็นปาฏิหาริย์นี้ไหมคะ Oh my god นี่คือ The Wheel of Fortune ชีวิตใหม่ของคุณกำลังจะเริ่มขึ้นนะคะ คุณจะได้ใช้ชีวิตอิสระ เงินทองจะหลั่งไหลเข้ามา เป็นมหาเศรษฐี การงานนะคะ คุณได้รับชัยชนะ คุณได้ก่อร่างสร้าง บางคนได้เลื่อนตำแหน่งนะคะ ได้เตรียมตัวเฉลิมฉลอง มีคู่รัก มีคนอู่รวย อู้ฟู่เลยค่ะ อู้ฟู่เลยนะคะ รวยนะคะ เป็นแบบนี้เลยนะคะ เราวางไม่หมดนะคะ ทุกคนนะคะ เราวางไม่หมดต้องขอโทษที เราจะคัดสรรแต่ไพ่ที่ซ้ำกันแล้วกันเนาะ เพราะว่ามันดีหมดนะคะ The Wheel of Fortune นะคะ The Wheel of Fortune นะคะ ดวงชะตาของคุณเปลี่ยนแล้ว คุณจะกลับกลายจากคนที่นะคะ Tower ล้มละลายเลยก็ได้นะคะ ดวงชะตาของคุณเปิดแล้ว The Sun ขึ้น The Sun 2 อันนะคะ ขึ้น The Sun 2 อันแบบนี้นะคะ แบบนี้เลยนะคะทุกคน ค่ำคืนนี้แล้วคุณจะได้รับทรัพย์ก้อนโต โอ้ Judgment สิ่งที่คุณปรารถนา สิ่งที่คุณร้องขอนะคะ Judgment นะคะ สิ่งที่คุณปรารถนา คุณไปร้องขอบางคนไปมูเตลูกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาใช่ไหมคะ สิ่งที่คุณไปร้องขอกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์มานะคะ ขออนุญาตค่ะ นะคะ บางคนไม่ได้มูหรอกนะคะ แต่ว่าคุณนึกในใจ คุณดู โอ้ my god โอ้ my god นะคะ คุณจะได้เฉลิมฉลองชัยชนะที่คุณร้องขอ การงานคุณจะได้งานใหม่เลื่อนตำแหน่งใหม่นะคะ ผลิตงานใหม่ๆ ชัยชนะในด้านการงาน การงานจะมีเพิ่มมากขึ้น ขยายสาขา คุณจะเป็นเศรษฐี เป็นเศรษฐีหาเงินเก่ง ถามคุณหาเงินเก่งมาก ยิ่งคุณเห็นเงินนะ ยิ่งคุณเห็นเงินก้อนโตได้รับทรัพย์ก้อนโต คุณจะหาเงินเก่งมาก คุณจะมีลูกน้องบริวารนะคะ ที่คอยแบบ ลูกน้องก็ดี ชีวิตก็ดี นับจากนี้ นี่คือคู่ครองก็ดี คนรักก็ดีนะคะ คนรักก็ดีนะคะ มีความสุขแบบนี้เลยค่ะ ความสุขสมบูรณ์ เป็นคู่กันนะคะ การเงินการงานดีหมดจ้า ทุกคน ขออวยพรให้ทุกคนได้รับโชคเร็วๆแบบนี้เลยนะคะ นี่คือปาฏิหาริย์พระอาทิตย์ขึ้นพร้อมกัน2ดวง The Wheel of Fortune Judgment มาบอกเลยว่า สิ่งที่คุณปรารถนาคุณจะได้แน่นอนนะคะ เร็วๆนี้ไม่เกินเดือนมิถุนายนนี้ ขึ้นอยู่กับ timing ของแต่ละคน แต่ภายในปี 6 ภายใน 3 เดือนนี้ก็ได้ค่ะ ภายใน 3 เดือน เพราะว่าบางคนช่วงเลยเวลาบุญทำกรรมแต่งแต่ละคนไม่เหมือนกันไงคะทุกคนนะคะ เพราะฉะนั้นคุณได้แน่นอนนี่คือโชคอันใหญ่หลวง คุณจะได้เลื่อนขั้นเป็นถึง CEO แต่ถ้าคุณเป็นเจ้าของบริษัทแล้วนะคะ คุณจะเจอรักแท้นะคะ งานมีการขยายถึงต่างประเทศแน่นอนนะคะ คุณเป็นคนที่เก่งนะคะ มีความสุขได้เลยนะคะ ได้ใช้ชีวิตอิสระมีคนรัก หุยไม่รู้จะดียังไงอะทุกคน ไม่รู้จะดียังไง ดีมาก ดีมาก ดีมากถึงมากที่สุด ชีวิตมีความสุขการงานทุกอย่างเลย perfect นะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ค่ำคืนนี้ขอให้ทุกคนนอนหลับยิ้มรับความสุขนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ แผ่เมตตาให้เทวดาประจำตัวของคุณเอง แล้วก็ขอขมากรรมล้างกรรมนะคะ อย่าลืมนะคะ เดี๋ยวเราจะ โพสต์ให้นะคะว่าจะ ให้พระองค์ไหนไปดูที่กฎชุมชนนะคะ วันนี้ไปก่อนนะคะ เลิฟยูค่ะ บ๊ายบาย ขับรถขับลาก่อนกลับบ้านก็ระวังหน่อยนะคะ บางคนยังแบบไปแบบว่าเจรจาก็ขอให้คุณดีลงานได้นะคะ ประสบความสำเร็จได้รับทรัพย์ก้อนโตแบบนี้นะคะ ใครที่ทำงานแบบดีลงานอยู่กับต่างประเทศหรืออะไร สวัสดีค่ะ นอนหลับฝันดีทุกคนนะคะ รักทุกคนแล้วเช้านี้เจอกันค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ